เขาเป็นคน
ครับ
ภายในใจก็ยังแอบ วันที่
อ่าขอเรียนถามกรณีที่เดินทางมาท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนนี่รู้สึกประทับใจยังไงบ้าง
อ่ารู้สึกประทับใจหลายอย่างนะครับ คือสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีหลายที่แล้วก็แต่ละที่เนี่ยสวยงามทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เส้นทางที่เดินทางมาก็ดีครับ ขับรถได้อย่างสะดวกแล้วก็ปลอดภัย อ่ารวมถึงที่นี่พุน้ำร้อนนะครับเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆวิวดีวิวสวย อาหารก็อร่อยครับพวกผมมาแล้วจนต้องติดใจที่แบบอยากจะพักที่นี่กันเลยคือพักที่นี่แหละมาทีแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะพักที่นี่จะไปพักที่อื่นแต่พอเห็นสถานที่แล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะพักกันที่นี่ทุก
ครับ
พ่อค้าน่ารัก
ครับ
ทุกคน
พ่อค้าพ่อค้าดูแลดีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลดี
นะครับ แล้วก็ คือได้มิตรภาพดีๆจากคนที่นี่ครับมาวันเดียวได้เพื่อนเลยครับ
อ๋อ
นะฮะ
แล้วนี่เดินทางมาจากไหนฮะ
มาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็
สมุทรปราการนนทบุรีครับ
อ่า
อืม
ฮะ
แล้วแล้วจากนี่จะเดินทางต่อไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
จะไปเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนครับแล้วก็จะไปนอนที่ปางอุ๋ง
อ๋อ
นะครับ
นอนปัง
เออ
ครับ
แต่ด้วยความที่ประทับใจที่นี่เมื่อวานเมื่อคืนเนี้ยตั้งใจจะไปพักที่ปางอุ๋งก่อนแต่ประทับใจที่นี่เลยพักที่นี่ก่อนฮะ
ครับ อ๋อครับ
อืม
อ่ามีอะไรจะฝากเตือนสำหรับอ่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาคนอื่นๆที่จะมาแม่ฮ่องสอนว่ามีอะไรที่ ที่ คืออยากจะเตือนหรือว่า กฎระเบียบอะไรมีไหมฮะ
ก็
นะครับ
เอ่อเลือกอยากจะเตือนเรื่องการขับรถหน่อยครับว่าเอ่อขอให้ขับกันด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าถนนบางช่วงก็ดีบางช่วงก็ยังมี เอ่อมีกรวดมีทรายมีหลุมบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีน้ำที่ชื้นอยู่กลางถนนแม้กระทั่งกลางวันก็ถนนก็ยังชื้นอยู่ยังอาจจะลื่นได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะฝากขอให้เพื่อนๆที่ขับขี่บิ๊กไบค์ทุกท่านนะครับ ขับรถกันด้วยความระมัดระวังแล้วก็มาท่องเที่ยวก็ขอให้ช่วยกันรักษาธรรมชาติช่วยกันดูแลความสะอาดนะครับเพื่อธรรมชาติจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ
อืมครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ